สวัสดีครับผมวันนี้เรามา test เครื่องส่งงานจังหวัดลำพูนนะครับผมเป็นชุด 1,890 บาทนะครับเป็นเครื่อง PenMini นะครับผม เครื่องตัวนี้แยกขายนะครับผมราคา790 บาทนะครับ ตั้งเข็มตรงนี้นะครับ หมุนขวาเข็มสั้นลงเหมือนเดิมครับ หมุนซ้ายเข็มยาวขึ้นนะครับผม เครื่องทำงานปกตินะครับเข็มเตะทำงานปกติครับผม หม้อแปลงทำงานปกตินะครับ ครับผมหยอดน้ำมันให้แล้วนะครับเรารับเลยครับขอบคุณครับ